สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ หลังจากที่นะคะ หลังจากที่สีเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เอามาตากนะคะ ตากแดดเนาะ ก็รู้สึกว่าจะแห้งแล้วนะคะ ทุกคน ป้าออนกำลังกรอกใส่กระสอบนะคะ นี่ค่ะ กระสอบ ก็เหมือนฝนจะตกนะคะ คุณ FC ตั้งเข้ามาแล้ว เทวดานางฟ้ากำลังตั้งเข้ามานะคะ โน่นค่ะ ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆ ปีกายนี้ก็ไม่มีฝนตกถูกนะคะ ข้าวป้าออน ปีนี้นะคะ ฝนตกถูก ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าแห้งอยู่นะคะ แห้งอยู่ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้เฮ็ดนา เราเป็นลูกชาวนาเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องทำนานะคะ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะมาทำให้เรากิน ก็โอเคนะคะ คุณ FC สังเกตได้เลยค่ะ ทุกท่าน คุณย่าพานะคะ ลงมือนะคะ มัดกระสอบข้าวด้วยตัวเองนะคะ หัวเราะอีก หัวเราะอีก ยิ้มอีก ย่าพา เจ้าสิกินเบียร์บ่ย่า บ่กินบ่ เบียร์ช้าง เบียร์สิงห์ เออ กินช้างกินสิงห์บ่ย่า ข้าวก็แล้วแล้ว กินบ่ย่า
ถามเห็นยังว่าแม่ยาย
ยิ้มให้ FC อันเบิ่งแน่น่ะ ยิ้มให้ FC เบิ่งแน่ ยิ้มหวานๆ แน่ บอกให้ยิ้มพะรูปปากเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่าพา
เดี๋ยวดึงจังกล้องอันนี้ก่อน ให้มันเต็มก่อน
เบะ มื้อเช้านี่เจอลุงพลอยู่แหมเบะ สงสัยเพิ่นไปส่งลูกชายกกเพิ่นแหมมื้อเช้านี่ บีบแตรแต๊ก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 ว่าซั่นใส่เอื้อยแหม เอื้อยกำลังเข้าไปบ้านปู่พองย่าพามื้อเช้านี่ เออ ข้อยก็เลยหันเบิ่งว่ารถผู้ใดเนาะมาบีบแตรใส่แต่เช้าแท้ ข้อยว่า หันเบิ่ง โอ้ย ทะเบียนรถลุงพลว่าซั่นว่า
พอบ่ ไม่บ่
พอแล้ว พอแล้ว
เกิบบูทมีก็บ่ใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
ทั้งสองคนเลย
ได้ยาย
ยายกับหลาน
ยายใส่อยู่
โอ้ยายใส่อยู่เนาะโอเคค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีบเร่งนะคะ เก็บกอกข้าวใส่กระสอบเพื่อที่จะหลบฝนนะคะ คุณ FC ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ